สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เฮามาเว้ากันเรื่องหัวข้อเรื่องเนาะจ้ะเนาะ คนไทยมาอยู่ตุรกีนะจ๊ะ แล้วก็มาอยู่ร่วมกันกับครอบครัวใหญ่ๆ นะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็เคยลงไปแล้วนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าหยังติจ้ะ บ้านคนตุรกีนี่ เพิ่นสิมักเฮ็ดชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ขึ้นไปนะจ๊ะเนาะ สิอยู่ร่วมกันหลายๆ คนนะจ๊ะเนาะ บ้านส่วนมากก็สิเป็นแบบนั้น บ่ได้คือประเทศไทยเฮาเด้จ้ะ ประเทศไทยเฮาถ้ามีลูกมีเมียก็สิแยกออกไป ปลูกกระต๊อบอยู่ ปลูกบ้านหลังน้อยๆ อยู่ ปลูกเฮือนอยู่หม่องใหม่จั่งซี้นะจ๊ะ สิบ่เป็นแบบนั้นนะจ๊ะ ตุรกีนี่สิเฮ็ดบ้านไว้เลย สิเฮ็ดเผื่อไว้ เขาเจ้าสิเฮ็ดเผื่อไว้เลย ลูกใหญ่มา ชั้น 1 พ่อแม่สิอยู่ พ่อแม่เพราะว่าเฒ่าแล้วเพิ่นสิขึ้นยากลงยากจั่งซี้นะจ๊ะ พอชั้น 2 จั่งซี้ ลูกผู้ที่ 2 ที่ 3 ผู้ใดสิขึ้นไปอยู่จั่งซี้ก็ไปอยู่นะจ๊ะเนาะ นั่นแหละจ้ะ มันก็บ่ได้คือประเทศไทยเฮา ข้อเสียมันก็มีนะจ๊ะเนาะ บางคนจั่งซี้ ลูกชายจั่งซี้บ่ทันแยกครอบครัวออกไปก็ต้องอยู่นะจ๊ะเนาะ ถ้ามีครอบครัวแล้วก็จั่งสิย้ายขึ้นไปอยู่ชั้น 3 จั่งซี้นะจ๊ะ เพิ่นสิเฮ็ดไว้ เพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะ แต่ละชั้นน่ะ เพิ่นสิเฮ็ดไว้สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวจั่งซี้ มันก็ส่ำเป็นบ้านหลังหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ความกว้างเขาเจ้า เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นแบบบ้านหลังหนึ่งเลย แต่ว่าอันนั้นล่ะจ้ะเนาะ มันก็ต้องทำเป็น คือเฮาคิดมันก็อยู่ในบ้านหลังเดียวกันคือเก่านะจ๊ะเนาะ มาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันคือเก่า บ่ได้อยู่บ้านหลังอื่นเลย เวลาย่างขึ้นย่างลงมันก็ต้องพ้อกันจั่งซี้เนาะจ๊ะเนาะ ความเป็นส่วนโตมันก็บ่มีนะจ๊ะเนาะ บางคนมาอยู่นำแม่สามีจั่งซี้เนาะจ๊ะเนาะ สิบอกเลยนะจ๊ะ ปัญหาย่ากับลูกสะใภ้นี่มันเข้ากันยากเนาะจ๊ะเนาะ แต่ว่าบางคนผู้เพิ่นโชคดี โชคดีก็พ้อย่าดีก็ดีไปนะจ๊ะ พ้อลูกสะใภ้ดีก็ดีไป ต่างคนต่างดีนำกัน แต่ว่ามันก็บ่ได้โอเคทุกอย่างนะจ๊ะ คนเฮามันก็บ่ได้เพอร์เฟกต์ทุกอย่างนะจ๊ะเนาะ เพื่อนๆ ว่าบ่ บางคนพ้อแม่ย่าดี ก็พ้อสามีบ่ดีก็มี บางคนพ้อสามีดี แม่ผัวบ่ดีก็มี เยอะแยะเนาะจ๊ะเนาะ นั่นแหละจ้ะ ปัญหามันก็เลยต้องเกิด คือคนตุรกีนี่ส่วนมากสิอยู่รวมๆ กันนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าน่ะพี่วันดีแน่นะจ๊ะเนาะ พ่อแม่สามีเพิ่นตายเบิดแล้ว บ่ได้มีปู่มีย่านะจ๊ะเนาะ ว่าบ่ได้สิมาดูแลผู้ใดนะจ๊ะเนาะ คันแม่นได้ดูแลก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะจ๊ะเนาะ บ่ได้ดูแลบ่รู้ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดนะจ๊ะเนาะ ต่างคนก็บ่รู้นะจ๊ะเนาะ เพิ่นตายตั้งแต่ สามีพี่วันอายุน้อยๆ อยู่ 10 ขวบเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าสามีพี่วันเพิ่นเป็นลูกชายผู้น้องเนาะ ลูกชายหล้า เป็นลูกคนสุดท้องนั่นล่ะจ้ะ มันก็เลยบ่โอเคปานใด ตุรกีส่วนมากสิอยู่รวมๆ แนะนำให้นะจ๊ะเนาะ ผู้ใดที่จะมีสามีตุรกีให้ถามซะเกินว่าได้อยู่รวมนำญาติๆ บ่ นั่นแหละจ้ะ ได้อยู่รวมนำญาติๆ บ่ ถ้าอยู่รวมนำญาติๆ นั่นมันบ่โอเคปานใดจ้ะ เว้าซื่อ แม่ผัวก็สิคอยมาโน่นนั่นนี่เฮา คอยมาหาลูกชาย บางเทื่อลูกชายก็เที่ยวขึ้นไปหาแม่ ถ้าเจอสามีที่แบบว่าเป็นลูกติดลูกแหง่แม่นี่ก็มีหลายเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละจ้ะ ชีวิตบ่เป็นคนส่วนตัว มันสิเฮ็ดให้ครอบครัวนั่นแตกแยกเนาะจ้ะเนาะ สิเฮ็ดให้ครอบครัวพัง เว้าง่ายๆ โลด เฮ็ดให้ครอบครัวแตกแยก มันเป็นไปได้ยากนะจ๊ะเนาะ แนะนำให้ไปเช่าบ้านออกอยู่ข้างนอก แต่ว่าหยังติ ค่าเช่าบ้านก็แพงซุมื้อนี้ ค่าเช่าบ้านก็ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละจ้ะ ค่าเช่าบ้านก็ขึ้น แต่ละหม่องอย่างอยู่ในอิสตันบูลนี่ อย่างขั้นต่ำอยู่นอกๆ ออกมาจักหน่อยก็ 15,000 แล้ว ไหนสิค่าน้ำค่าไฟอีก 16,000 17,000 อยู่ในเมืองอิสตันบูลคักๆ น่ะ แถวคานทักเทแพ เมาเทแพน่ะ มีแต่ 20,000 ขึ้น 25,000 เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ผู้ใดที่กำลังคบสามีตุรกีอยู่ช่วงนี้ ให้เบิ่งให้ถามคักๆ ถ้าอยู่นำกันสองคนนั่น เป็นตามาอยู่อยู่จ้ะ ถ้าอยู่นำส่วนรวมหลายๆ นี่ เว้าซื่อโลด ยาก <coughs> ยาก สิผ่านด่านยาก เพราะว่าหลายอย่างหลายแนว เหตุผลวุ่นวายอีหลี มีสะใภ้ตุรกีเจอปัญหานี้ได้ย้ายกลับไทยหลายแล้วจ้ะ เจอปัญหาแม่ผัว เจอปัญหาญาติพี่น้อง พี่ชายแหน่ น้องชายแหน่นะจ๊ะเนาะ อันนี้คือออกมาเว้าสู่กันฟัง เตือนสู่กันฟังเด้อจ้ะเนาะ คลิปพี่วันนี่สิบ่เฮ็ดยาวเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบางคนบ่มีเวลาเข้ามาฟัง สิเฮ็ดคลิปสั้นๆ คลิปละเรื่องนะจ๊ะเนาะ ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ถ้ามัก นั่นล่ะจ้า มาฝากผู้ใดกำลังคบอยู่บ่าวตุรกี ถามผู้บ่าวให้ดีๆ นะจ๊ะเนาะ ว่าอยู่กับไผเป็นจั่งใด ศึกษากันให้มันดี ถ้าบ่แน่ใจก็บินมาเบิ่งซะเกิน มันมีฟรีวีซ่าเดือนหนึ่ง เฮาสิได้รู้จัก มันบ่ได้คือวิดีโอคอลกันเด้จ้ะ ว่าสิสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จั่งซี้ สบายดีไหม จั่งซี้ บ่คือจ้ะ ถ้ามาอยู่นำกัน เฮาสิได้รู้เลยนิสัยใจคอเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ โอเคนะจ้า ติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ